โชหลาเลขผ้าแดงไอ้ไข่ไปเข้าฝันให้โชคตรงเป๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ที่วัดได้ นิมนต์พระสงฆ์มาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ไอ้ไข่ครบรอบแปดเดือน พร้อมทำการบวงสรวงไอ้ไข่นะคะ โดยในแต่ละวันนะคะจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่อยู่เป็นประจำนะคะ ซึ่งไอ้ไข่ของวัดสนามชัยนี้นะคะ ได้นำมวลสารจากกระถางธูปหน้ารูปปั้นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชมาหล่อเป็นรูปปั้นไอ้ไข่นะคะ แล้วก็มาตั้งไว้ที่วัดสนามชัยนะคะ ด้วยความศรัทธา สมหวังดังใจชาวบ้านก็จะนำรูปปั้นไก่ชุดทหารหนังสติ๊กของเด็กเล่นต่างๆนำมา แก้บนนะคะ รวมทั้ง จุดประทัดแก้บนกึกก้องตลอดทั้งวันเลยนะคะ ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งทางวัดได้ทำการบวงสรวงแล้วก็มีการจุดประทัด เสี่ยงทายด้วยนะคะ แล้วก็นำมาแขวนไว้ที่ ไอ้ไข่นะคะ นี่เลยนะคะ เลขที่จุดก็คือเลขประทัดเลขผ้าแดงนี้นะคะ คือ เลขเจ็ดห้านะคะ กับสองสี่หกนะคะ นี่เลยนะคะเจ็ดห้ากับสองสี่หกนะคะ เลขผ้าแดง จุดบวงสรวงไอ้ไข่นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีชาวบ้านนักท่องเที่ยวสองหญิงสาวนะคะ ที่มากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่เช่นเดียวกันนะคะ เล่าให้ฟังว่าไอ้ไข่ได้ไปเข้าฝันบอกใบ้ให้โชคนะคะ แล้วก็ได้ไปเสี่ยงทายถูกเลขหน้าสามตัวเป๊ะๆเลยนะคะ จำนวนหลายสิบใบเลยนะคะ แล้วก็เธอก็ได้เดินทางไปกราบไหว้ไอ้ไข่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาแล้วนะคะ และครั้งนี้ไอ้ไข่ได้เข้าฝันอีกครั้งนะคะ จึงเดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยนะคะ พร้อมเสี่ยงเลขเด็ดหางประทัดนะคะ เธอจุดประทัดด้วยนะคะ เลขที่ได้ก็คือห้าศูนย์กับแปดสองเก้านะคะ นี่เลยนะคะห้าศูนย์กับแปดสองเก้านะคะ เธอบอกว่างวดนี้เธอต้อง เสี่ยงโชคอีกแน่นอนนะคะ และคาดว่าไอ้ไข่จะให้โชคอีกแน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศที่วัดสนามชัยก็จะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่ตลอดทั้งวันนะคะ เสียงประทัดนี่ดังอยู่ตลอดทั้งวันนะคะ บ่งบอกถึงความศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่นะคะ ขอได้ไหว้รับนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภนะคะ ก็ไปได้นะคะ ที่วัดสนามชัยนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ สวัสดีค่ะ